ซึ่งง่ายๆค่ะที่ตกลงกันไว้ก็คือ แต่ละคนจะเอาไปสอนที่แบบ คือต้องมีหัวถ้าสมมติว่ามีงาน แต่ตอนนี้ใช้
นักเรียนใครเข้ามาแล้วนักเรียนพิมพ์ชื่อในช่องแชทให้ครูหน่อยนะลูกนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเช็คชื่อนะคะ นักเรียนพิมพ์ชื่อในช่องแชทเลยเดี๋ยวครูแคปหน้าจอแล้วเช็คเอง
บอกแล้วค่ะ บอกแล้วเขาเลยคือเหมือนกับแต่ละคนนะก็ทำเป็นแบบนี้ค่ะ คือ พอเป็นช่วงอาทิตย์นี้กับหน้านะคะก็คือเราจะระดับก็ที่เพื่อที่จะไปสอบแบบสุดท้ายแต่ว่าเราก็มีของเราอยู่
เมื่อวานนักเรียนใครเป็นคนแรปคะน่ะ เสียงใครเป็นคนแรปตอนหา อะไรนะ หาเสียงประธานนะลูกเสียงใครคะน่ะ โอ้ปิดปิดเป็นความลับใช่ไหมเนี่ยเสียงใครเนี่ย
เสียงทอมครับเสียงทอม
เอาเสียงคอมเหรอ เออร้องแรปได้ด้วยอ่ะ เก่ง ผมไม่ได้แรปแต่ผมแต่งครับใครอ่ะ อ๋อนี่ผู้แต่งเหรอ แล้วทอมมันผู้ร้องเอกผู้ขับขับขานใช่ไหม ใช้ได้เลยใช้ได้เลยชอบชอบ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เข้ามาเท่าไหร่ละยี่สิบ สี่ ยี่สิบสี่เหลืออีกสี่อ่ะเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอก่อน วันนี้จะขึ้นการบวกนะคะการบวกจำนวนเชิงซ้อนกับการลบจำนวนเชิงซ้อนนะคะ พอเห็นนักเรียนแต่งเพลงแต่งเพลงหาเสียงใช่ไหมกับท่อนแรปปุ๊บ ครูกับครูมุกดาเกิดไอเดียเลยอยากจะให้นักเรียนแต่งเพลงคณิตศาสตร์ท่อนแรปให้มั่ง ชอบ สอนครับ แผ่นคะแนน เดี๋ยวย้ายมุมก่อนย้ายมุมหน้าตัวเองไว้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูอันแรกนะคะ เอามาดูการบวกจำนวนเชิงซ้อนก่อนนะก็จะอ่าคุณครูกำหนดมาให้นะคะก็คือสองบวกห้า ไอ บวกกับสามบวกสี่ ไอ นะคะ เวลาบวกนะคะนักเรียนก็ใช้จำนวนจริงบวกจริงแล้วก็จำนวนเชิงซ้อนบวกกับจำนวนเชิงซ้อนนะคะแยกกลุ่มออกมาก่อน นักเรียนก็จับเลย ก็จะกลายเป็นสองบวกกับสาม อ่าตรงนี้เครื่องหมายบวกนักเรียนก็ใส่บวกไว้ก่อนนะคะ ส่วนจำนวนค่าก็ ห้า ไอ กับ สี่ ไอ นักเรียนก็ใส่ก่อนเลยว่า ห้า ไอ บวกกับ สี่ ไอ ได้ยินไหมได้ยินครูไหม
ได้ยินครับ
เดี๋ยวรอรอสักครู่นะครูปิดประตูตรงนี้แป๊บนึง เสียงจะเบาไปนิดนึง ฮะ ใช่ ก็เสียงจะเข้าประตูนี้เลย
ไม่ธรรมดานะ ต้องหาที่ครูเป็นสาระคณิตศาสตร์ของทั้งสี่
อ้าวข้อมูลเก่ามีไหมล่ะ อ๋อเขาเปลี่ยนเขาย้ายโรงเรียนกันแล้วไง ก็ต้องหาใหม่หมดทุกโรงเรียน เฉพาะของสหวิทยาเขตหรือของจังหวัด
ของจังหวัดทั้งสาม
ของจังหวัดไง
ก็ รู้จักครูคนที่ทำนะ
เต็งเอางี้ก่อนเต็งเข้าไปในสภ ขอดูรายชื่อของจังหวัดมาที่
ที่คนที่ทำเขาส่งไปแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยคือต้องมีรายชื่อของทั้งหมดแล้วคือขอ
อ๋อ งั้นก็ขอเข้ามาสิ
ขอชื่อเข้ามาเลย ส่วนเราอ่ะต้องเป็นข้างเคียงเราเอาของอยู่
ใช่เอาตะพานหิน
แล้วก็ไม่มา ผู้ทรงคุณวุฒิเราคือรู้
อืม ได้ครบแล้วนี่ข้อมูลไว
แล้วก็สามโรงเรียนผู้ทรงคุณวุฒิเชี่ยวชาญในสถานะ ทรงคุณวุฒิสาม
อ่ะต่อนะคะ อ่ะทีนี้ดูก่อนนะคะถ้าตรงนี้นะคะถ้านักเรียนไม่เขียนแบบนี้นักเรียนจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้ก็เป็นห้าบวกกับสี่ แล้วก็ i อยู่ด้านนอกนะคะก็คือดึงตัวร่วม i เนี่ยออกมาไว้ด้านนอกได้มีค่าเท่ากันนะคะจะเขียนได้สองแบบนะคะอ่าทีนี้นักเรียนก็เริ่มบวกเลยอันนี้ก็จะได้เป็นห้าบวกกับอันนี้บวกกันก็จะได้เป็น เก้า ไอ เราก็จะได้ค่าคำตอบ เห็นไหมง่ายไหมจริงบวกจริงนะคะจินตภาพบวกจินตภาพนะคะ อ่ะอันนี้มาดูตัวอย่างที่สอง กรณีที่ข้างหลังเป็นลบบ้าง เช่นนะคะ ให้มาห้า บวก เจ็ด ไอ บวกกับ แปดลบ สาม ไอ เหมือนเดิมนะคะนักเรียนก็จับส่วนจริงก่อน ก็จะกลายเป็นห้า บวกกับแปด เห็นไหมคะก็ตัวหน้าเนี่ยตรงนี้เป็นบวกอยู่แล้ว ตัวเชื่อมนะคะก็เป็นบวก ส่วนจริงก็จะกลายเป็นเจ็ด ตรงนี้เป็นลบก็ต้องเอามาด้วยก็เป็นลบสามแล้วก็ i เห็นไหมเขียน i ไว้ข้างนอกก็ได้นะคะเพราะเราดึง i มาเป็นตัวร่วมนั้น ปกตินักเรียนจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะแต่คุณครูเขียนแบบนี้เลย บวกกันก็จะได้ค่าเท่ากับอะไรเอ่ยสิบสาม บวกกับเจ็ดลบสามก็จะเหลือเป็น สี่ ไอ นักเรียนก็จะได้ค่าคำตอบอันนี้กรณีที่การหาการบวกของจำนวนเชิงซ้อนนะ ง่ายไหมไม่ยากอ่ะทีนี้มาดูกรณีที่ข้างหน้าก็ลบข้างหลังก็ลบบ้าง เช่น เก้าลบ ห้า ไอ บวกกับ สี่ ลบ อ่า สี่ ไอ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย จริงบวกจริงก็จะเป็นเก้าบวกกับสี่ บวกกับส่วนตัวนี้เห็นไหมคะมันเป็นลบห้าแล้วก็เขียนเลยลบห้าตรงนี้ก็ลบอะไรลบสี่แล้วก็เขียนลบสี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไร i นักเรียนก็บวกตามปกติก็จะเป็นสิบสามอันนี้มันเป็นลบทั้งคู่แล้วก็นำมาบวกกันแล้วติดค่าลบก็จะได้ค่าเท่ากับลบเก้าบวกเจอลบก็จะได้ลบแล้วก็ตอบลบเก้าตรงนี้ได้เลยก็จะเป็นลบสิบสามลบเก้า ไอ นะคะก็จะมีอยู่สามกรณีเนาะ นักเรียนแคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะเอาไว้จดตัวอย่างที่หลัง คุณครูตั้งให้ก่อน แคปหน้าจอไว้เองนะคะต่อไปจะเป็นการ ลบบ้างนะคะเป็นการลบ เป็นการลบจำนวนเชิงซ้อน นักเรียนแคปหน้าจอของการบวกไว้ยัง แคปไว้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะหมุน iPad ในแนวนอน แคปแล้วนะ เอามันเขียนตั้งไม่ได้ มาดูตัวอย่างการลบ อ่ะตัวอย่างเช่นว่าให้มาเจ็ดบวก ห้า ไอ เอาไปลบกับ สี่ ลบ สาม ไอ อันนี้ดูแบบที่หนึ่งก่อนนะดูแบบที่หนึ่งก่อน ถ้าแบบที่หนึ่งนะคะนักเรียนจะแปลงที่อยู่ในรูปของการบวกก็ได้ ก็โดยใช้วิธีการ เนี่ยเนี่ยเราเครื่องหมายคูณเข้าไป นะคะพอคูณเข้าไปปุ๊บมันก็จะเปิดแล้วตรงนี้เราสามารถใช้การใส่เป็นเครื่องหมายบวกได้เป็นตัวเชื่อมนะคะ เช่นจะเป็นเจ็ด บวก ห้า ไอ ลบเอาคูณเข้าไปตรงนี้จะกลายเป็นลบสี่ใช่ไหมคะตรงนี้จะเป็นลบลบเจออะไร เป็นบวกนักเรียนก็ใส่สาม ไอ ได้ แล้วนักเรียนก็จับกลุ่ม ก็จะกลายเป็นเจ็ด ลบกับอะไรเอ่ยสี่ แล้วก็ใส่ตัวเชื่อมก็จะกลายเป็น ห้า ไอ บวกกับ สาม ไอ เราอาจจะเขียนใหม่ก็ได้เป็นเจ็ดลบสี่ก็จะกลายเป็นบวกห้าบวกสามแล้วเอา i ไว้ข้างนอกก็ได้ นักเรียนจะเขียนกรณีนี้หรือกรณีนี้ก็ได้นะคะ อ่าทีนี้ก็ลบกันเลยก็จะเหลือสาม อ่าข้างหลังก็จะกลายเป็นบวก แปด ไอ เราก็จะได้คำตอบตัวสุดท้าย นี่คือกรณีแรกนะคะ นะ ตัวอย่างที่สอง เปลี่ยนโจทย์บ้าง เดี๋ยวนะคะครูหาโจทย์แป๊บนึงเปลี่ยนตัวเลข เช่นเขาให้มา สอง บวก สาม ไอ ลบ เปลี่ยนตัวนี้เป็นลบด้วย พอบวกไปแล้ว ลบ สามลบ ห้า ไอ อ่ะ ดูนะถ้าเป็นกรณีนี้เทคนิคนะคะถ้านักเรียนไม่อยากกระจายเยอะๆนักเรียนใช้วิธีนี้ก็ได้มองด้วยสายตาของเรา ถ้าสมมุติว่านักเรียนเนี่ยนำลบไปคูณมันก็จะได้เป็นลบสาม ถ้าตรงนี้นำลบไปคูณปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็นบวกห้าใช่ไหมถ้าเราดูด้วยการคูณในใจหรือเราดูภายภายภายเฉพาะโจทย์ของเราเองนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าส่วนจริงตรงนี้จะกลายเป็นลบสามส่วนจินตภาพตรงนี้จะกลายเป็นบวกห้านักเรียนก็สามารถจับตรงนี้เข้าวงเล็บกันได้เลย นะนักเรียนก็จับสองมาลบกับอะไรสามเห็นไหมคะนักเรียนก็ใส่เลยเป็นสองลบกับสาม ใส่เครื่องหมายบวก ตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นลบมันเป็นตัวตั้งเป็นลบสามแต่บังเอิญตัวนี้เปลี่ยนเป็นอะไรแล้วเปลี่ยนเป็นบวกนักเรียนก็จะใส่เป็น ลบสามบวกกับอะไร ห้าแล้วก็เขียนไป นี่คือคู่ของคู่นี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะหาค่าได้แล้วสองลบสามก็จะเหลือลบหนึ่ง ข้างในบ้างลบสามบวกห้ามันก็จะเหลือบวกสองนักเรียนก็ใส่บวกสองไอไปเลยค่าก็จะได้เป็นค่าคำตอบ นี่คือกรณีที่เป็นการลบนะคะ ตัวอย่างที่สาม เดี๋ยวจะให้นักเรียนหัดทำ อย่างเช่นหกลบ แปด ไอ ลบกับ เจ็ด ลบ สิบ อ่าข้างหลังเดี๋ยวนะคะโจทย์หน้าหลังบวกแล้วค่ะตรงนี้ข้างหลังเป็นบวกบ้าง บวก สิบ ไอ ถ้าเกิดกรณีที่โจทย์เหมือนแบบนี้เหมือนเดิมนะคะนักเรียนก็ใช้เทคนิคง่ายๆก็ได้เนี่ย นักเรียนก็คูณในใจเลยถ้าคูณปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็นลบเจ็ดนะคะถ้าเอาไปปุ๊บตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบอะไรลบสิบ ไอ อันนี้สมมุติเราตั้งคูณในใจนะ พอเสร็จปุ๊บนักเรียนก็จับได้เลยส่วนจริงตรงนี้ส่วนจริงก็คือหกตรงนี้ก็คืออะไรเอ่ยลบเจ็ดเห็นไหมนักเรียนก็มาจับมาใส่ในวงเล็บก็เป็นหกลบกับอะไรเจ็ด ใส่เครื่องหมายบวก อ่าต่อไป ส่วนตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย เป็นลบแปด ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบอะไรคะลบสิบแล้วก็มาใส่ในวงเล็บ จะเป็นลบแปดลบกับลบสิบ แล้วก็ใส่ i ด้านหลัง อันนี้ลบกันก็จะเหลือลบหนึ่ง ลบแปดลบสิบก็จะกลายเป็นลบสิบแปด i นะเราก็จะได้คำตอบนะคะ นักเรียนจะทำแบบตัวอย่างที่หนึ่งก็ได้หรือจะใช้เทคนิคการคูณของเราภายนอกก็ได้แล้วก็จะได้คำตอบมันก็จะลดบรรทัดลงนะคะมันก็จะไวขึ้นเนาะถ้านักเรียนด้วยดูด้วยตาเปล่าแล้วคูณในใจเงี้ยนักเรียนก็จับคู่บวกลบได้เลย นะคะ แคปหน้าจอการลบไว้ แบบฝึกหัดนะคะก็จะให้หัดทำนะคะหัดทำบวกสามข้อลบสามข้อนะคะจะมีแบบฝึกหัดทั้งหมดหกข้อนะคะ แคปไปแล้วนะ แบบฝึกหัด นักเรียนนักเรียนเคาะประตูด้วย ฮะ ใช่นักเรียนนี่แหละ เจ๊งเจ๊งดูที่ลองส่งมาดิกลุ่มไหนที่ก็เป็นศูนย์อันนี้ก็ใช่ภูมิทำบ้าง
ค่ะ แล้วครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเขา ไล่ตัวทำที่ได้บอก ทำไมเราทำไมจะเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่า
ถามหัวหน้ากลุ่มอะไร
ที่เมย์หัวยาก
อ้าว
ตอนนี้ที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม
เหรอ น้องเมย์
อืม ครั้งที่แล้ว
ค่ะ
ตอนที่เขาประชุมประชุมไว้ที่ว่าสหวิทยาเขตที่ว่าเขาให้รอบที่ผอไปเลือกอะแล้วพอดีว่าตอนนั้นน่ะเหมือนเขาจะ
ผอไหนอะผอคนไหนอะ
พอคนเดิม
ผอ
สามคนแล้วก็เลยงง
เหรอผอ
อะไร
อะไรนะคำทำ
ผอผอทิวหรือผอวินัยตอนนี้เป็นผ
หลังของว่าที่
หลังหลังผอทิวคือใคร
อปัญญา
ใช่ต้องเป็นผอปัญญาเพราะผอวินัยใช่ไหม
พอวินัยถูกต้อง
ผอวินัยเนี่ยคือหนูไม่รู้จริงๆอะว่าว่าทำไมมันกลายเป็นศูนย์คณิตศาสตร์อันนี้หนูไม่รู้จริงนะหนูไม่รู้ว่าตอนที่ประชุมอะ
อ๋อ ไม่ไม่เออเออเออ เนี่ยแหละช่วงนี้แหละแล้วตอนที่ว่ารุ่นผอผอวินัยเนี่ยเขาให้หนูทำรายงานส่งไหมที่ว่า
ส่งชื่อหรือว่าถึง
ส่งชื่อคณิตแต่ละโรงเรียน
ไม่ไม่เคยเลยที่
อย่างนี้ นี้บอกไม่ได้ทำ
ที่ ไม่ได้ทำเลยหนูไม่รู้เรื่องเลยอันเนี้ย
อ๋อ
มาอีกทีโป๊ะบอกว่าที่เป็นศูนย์คณิตศาสตร์
แล้วก็เออ
ไอ้เราก็งงมันไม่ใช่ของนายเหรออะไรอย่างนี้
แล้วเขาให้ส่งรายชื่ออะไรไปไหมตรงนั้นอ่ะที่เห็นว่า
มี
เออเออ
มีมีมีได้ยินข่าวได้ยินมาที่เขาก็บอกว่าเขาส่งแค่รายชื่อว่าใครเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระสังคมคณิตอะไรส่งไปทั้งหมดเลยอ่ะ
เออ เหรอ
จ้ะ
เขาให้ส่งแต่ชื่อหัวหน้ากลุ่มยังไม่เอาแบบแต่ละโรงเรียนไปนะน่าจะใช่
รู้แค่
ปีนึกว่าหนูทำส่งเขาไว้ช่วงนั้นแล้วไงก็จะขอข้อมูลตอนนี้เปลี่ยนสลับมาเป็นของชายเป็นคณิตอีกแล้ว
นั่นแหละ ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าวันนี้หนูให้ให้ครูเวรคนนึงอะที่เขาเคยเป็นต้นเรื่องมาเขาบอกว่ามันเปลี่ยนเป็นสังคมไปเลยแล้วทำไมเขากลายเป็นคณิตศาสตร์
อืม อ่าฮะ อืมแล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยประชุมด่วนวันนี้แล้วเนี่ย ที่เขาประชุมกันเนี่ยเออ
ใช่ใช่ ใช่ กลับเป็นสังคมเหมือนเดิม
อ่าหนูก็เป็นสังคมเหมือนเดิม
แล้วก็หน้าก็ได้
ใช่
อืมพี่ก็นึกว่าหนูทำส่งเขาไว้บ้างแล้วพี่ก็กะจะรวบข้อมูลคณิตมาไว้ส่งเขาเนี่ยให้ทำข้อมูลใหม่
แล้วก็ โตโตแล้วมันอยู่กับโรงเรียนในบางคนค่ะที่เขารู้ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวคุยกับหัวหน้ากลุ่มพี่แป๊บเด้อเดี๋ยวมีเรื่องมาต่างกันเอาอะไรเป็นเลยชื่อพี่ไก่พี่ไก่
ได้เหรอ ที่ที่ปัญหาว่าของ ของที่เรียนคนใกล้เคียงกันเราจะรู้ว่า
เฮ้ยพี่ไม่รู้ว่ามันขึ้นมายังไง มันขึ้นมาเอง
อ๋อ ถ้าที่จะ
แม่แม่แม่ที่ใหญ่มันขึ้นนี่เนี่ย
ออกมา
ไม่อยากเอาออก
เอา
อ่า อ่าเวลานั้นจะได้เห็นหน้าอย่างนี้ นะเหมือน ถ่ายทอดสด
เดี๋ยวโรงเรียนที่หนูรู้อ่ะเดี๋ยวหนูแจ้งไว้กับน้องรอดแจ้งว่าเขาจดชื่อไว้เลยว่าโรงเรียนที่ชื่ออะไร โอเคจ้าขอบคุณค่ะแจ้งว่า เขาย้ายมาใหม่เหรอน้องอ่ะ
น้องเมย์ พอพอนั่นมาปุ๊บก็ได้เป็นหัวหน้ากลุ่ม
ตอนนั้นที่เจ
เหรอ
ที่เจที่เจที่อยู่
ย้ายไปยัง
เออเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ใครย้ายเนาะ
อืมใช่
พี่เจย้าย
เพราะว่าช่วงนี้มันมีการย้าย
เอ่อพี่เจย้ายจากโปรเจกต์มาตอนที่หนูเป็นมเก้าแล้วหนูได้บรรจุพี่เขาโทรหาพี่ไก่ให้เบอร์พี่ไก่มา
อืม
พูดแล้วเลยพี่ไก่ แต่ที่ที่มหาลัยที่ไม่รู้เป็นที่เราหาไม่เจอหรือเปล่า เขาให้เบอร์พี่ไก่มาแล้วหนูก็โทรหาพี่ไก่มา เพื่อนมัน
หนูอย่าไปนานดิพี่ไก่ลืม
พอตอนนั้นคุณเจ
ไม่ลืมไม่ลืมน้องอะโทรมาบอกว่าจะมีน้องมา
ดูแลน้องพี่ด้วยนะ
มีบ้านพักไหมอะไรไหม
เขาโทรผิดแล้วที่อัปเดตว่าพี่เจเป็นหัวหน้ากลุ่มนะไม่ใช่พี่เจแล้ว
อ่า
ตอนตอนที่เจเป็น เออ ถ้าไม่รู้ที่จะใส่ชื่อเจเลย
เจบอกไก่ที่ย้ายมานานแล้วนะ
พี่เจย้ายไป
ก็เดี๋ยวก็ดูรายชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยย้ายไม่ย้าย
เป็นลูกเป็นลูกหวาน
เดี๋ยวถามรองก่อนว่าเขาให้รายชื่อครูคนนี้ ต้องเก็บมาไหม จริงๆแล้วก็ให้เราใส่ในที่มาด้วย
ความจริงอะเพจเขาก็ต้องมีข้อมูลอยู่แล้ว
รองคะ ไอ้เพจเนี่ยเขามีรายชื่อครูคนนี้ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ
อ่ะ แคปหน้าจอแบบฝึกหัดไว้นะคะลูก เดี๋ยวนั่งทำแบบฝึกหัดได้
ใช่ใช่
ในระหว่างที่นักเรียนกำลังทำอยู่คุณครูจะเช็คชื่อที่นักเรียนส่งข้อมูลมาเดี๋ยวถ้าใครตกลงคุณครูจะ
ส่วนข้อ
เอ่ยชื่อถามนะคะว่ามาไหม
ตัวอย่างของอันนี้คือของ เอออันนี้ก็โทรติดต่อครูคนนี้ที่อยู่
โอ้ดิฉัน
ในเขตสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้
ข้อมูลไว
โอ้มันก็มากกว่านี้ประมาณห้าสิบคน ประเด็นคือหนูต้องแยกทุกคน เขาเขาอยู่ในกลุ่มนะคะอยู่ในไลน์กลุ่ม
แคปหน้าจอชื่อนักเรียน
อ๋อหนูพิมพ์หนูพิมพ์บล็อกไว้รอค่ะ โอเค
เรามีให้เหรอ
เพจมีแบบมาให้ดู เขียนอยู่กันสามคนเลยเดี๋ยวผอก็บอก หัวหน้ากลุ่มมาเขียนกันไปเรื่อย ที่จริงอะแต่โรงเรียนเขียนไปเรื่อย
ใช่
ที่จริงแล้วอ่ะ เขตมันไม่ถูกมันต้องให้โรงเรียนนะส่งรายชื่อหัวหน้ากลุ่มสาระชื่อรองใช่ไหมไปที่เขต
อ่าไอ้นั่นบอกว่า
แล้วเวลาจะให้ตั้งปุ๊บต้องเอาไอ้เนี่ย
จะที่เมย์บอกว่าเขาให้ส่งหัวหน้ากลุ่มไปคือคราวที่แล้วอ่ะอืม
แต่ละ ศูนย์
แล้วเขาเก็บไว้ไหนข้อมูล เขาก็ส่งไปให้เออแต่มีกรณีย้ายกันอีกไง
แล้วแล้วเวลาเขาถือว่าเขามีงบมาเนี่ยเรียกประชุมอ่ะ คือในศูนย์นะปกติศูนย์มันจะอยู่ในนี้ทีนี้คนที่เขาไม่ได้เป็นศูนย์นะเหมือนเขาไม่ได้เป็นหัวหน้ากลุ่มนะเขาก็ออกกลุ่มไปแล้วแหละ เหลืออยู่สองคนก็ไม่รู้จะ
ก็ปลดล็อกออกไปแล้ว มันก็เป็นธรรมดาเขาก็ต้องออก มาอะไรวะ ได้ครับติดต่อหลังไมค์นี่บอกแรปเพลงคณิตศาสตร์ให้หน่อยเพิ่งอ่านนะเนี่ยได้ครับ
ศึกษานิเทศเรามาเป็น
น่ารักน่ารัก เมื่อก่อนเราเอาสอนอนะไม่ใช่เหรอ
เราสอนเราไม่รู้หรอ
อ๋อที่ว่าเขาข่าวว่าที่เราไปส่งไปนั่นน่ะเหรอ ก็ได้ ก็ดูนั่นเลย
ก็คงไม่ขาด
เหมือนเข้าไม่ครบเลย ใครขาดไปคนนึงอ่ะ อ่าโอเคแคปหน้าจอชื่อไว้แล้ว ถ้านักเรียนทำเสร็จนะคะนักเรียนก็ไม่ใช่ทำเสร็จลูกถ้านักเรียนแคปหน้าจอหรืออะไรเสร็จแล้วนักเรียนออกได้เลยนะคะลูก แคปหน้าจอแบบฝึกหัดไว้ยัง
แคปแล้วจ้า
แคปไว้เลยนะ ออกหน้าจอได้เลย